สวัสดีสวีดัตชาว Cabal ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของการอัปเดต patch กันหน่อยละกันนะครับ กับวันที่ สี่ ธันวาล่าสุดเลยนั่นเองปลดล็อก dungeon ใหม่พร้อมเมืองคริสต์มาสแห่งความสุขนะครับ จะมีอัปเดตอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ช่อง nutserx ด้วยละกันนะครับ มาดูกัน ก่อนที่ไปดูนะครับฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยใครอยากเติมเกมมือถือทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cabal หรือเกมทั่วไป ก็สามารถที่จะใช้บริการได้กับร้านสเตราโกพัทนะครับ โอเคนะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดต patch นะครับมีกิจกรรมมากมายเข้ามาเยอะมากๆนะครับอย่างแรกนะครับไอเทมชดเชยที่เราจะได้รับนะก็คือพวก potion ต่างๆนะครับ เอช พี เอ็ม พี Fury Potion นะครับแล้วก็ในส่วนของ จี เอ็ม Blessing นะครับ Holy Water ต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของคูปอง แล้วก็แหวน Happy Birthday Ring นะครับชาวอัปเกรดสิบเพเนห้าสิบ หนึ่งวันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่เอาสัก สาม วันก็น่าจะดีนะนะฮะถัดมานะครับ patch อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ New Dungeon นะครับขวดขาว Awake เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับกับในส่วนของกิจกรรมเข้ามาเสริมด้วยนั่นเองนะฮะก็คือนี่เลยนะครับเราสามารถที่จะทำการแลกได้นะฮะก็คือ สามร้าน เอ แซ นะครับ ดี วาย สาม อันนะครับเพื่อแลก dungeon นั่นเองนะครับหนึ่งอัน แล้วก็ dungeon จะมีโอกาส drop นะครับในส่วนของนี่เลยนะครับและและในส่วนของ dungeon นะครับจะมีโอกาส drop ไอเทมสองชิ้นนี้นะเพื่อเอาไปสุ่มนั่นเองนะครับแบบสุ่ม option นั่นเอง ถัดมานะครับจะเป็น Theme Update นะครับ Christmas Buddy Ice นั่นเองนะก็น่ารักแบบนี้เลยนั่นเองนะครับอย่าลืมไปถ่ายรูปกันด้วยนะฮะถัดมานะครับ In Game Event Update วันที่ สี่ นะครับแล้วก็จะมีโปรโมชั่นด้วยนะครับถัดมาจะเป็น Dev Note นะอันนี้ขออนุญาตเลื่อนลงมาด้านล่างหน่อยละกันนะครับสำหรับ Dev Note นะครับจะมี สอง รายการที่น่าสนใจนะครับก็คือเพิ่มรายการ craft ที่ เอ็น พี ซี นะครับได้เลเวลสี่แล้วก็มอเตอร์ไซค์ slot converter เลเวลห้าแล้วก็มอเตอร์ไซค์ Epic Converter Box นะครับเลเวลห้าแล้วก็ในส่วนของ Cabal Beck นะครับก็จะมีในส่วนของ Extreme Core หนึ่งถึงสี่ นั่นเองนะฮะใครที่จะทำ Extreme ก็ไป craft กันได้นั่นเองนะครับอ่ะมาดูกันนะครับขออนุญาตดูในส่วนของโปรโมชั่นหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับวันที่ สี่ ธันวานั่นเองนะครับโปรโมชั่นวันที่ สี่ ธันวานะครับอย่างแรกเลยนะครับนี่นะฮะ Emperor Warrior Full Set นะครับเราสามารถที่จะซื้อได้นะครับจาก Cash Shop ภายในเกมนะฮะโดยใช้ หมื่น Forge Gem นั่นเองสามารถซื้อได้ หนึ่ง ครั้งต่อ ไอ ดี นะครับตรงนี้นะครับก็ลองมาดูได้นะครับว่าเพื่อนๆจะซื้ออะไรนะครับ Emperor Armor นะครับก็ระยะเวลาถาวรนะจำนวน หนึ่ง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 บวกสิบห้า นะครับนี่ตามนี้เลย แล้วก็ถัดมานะครับนี่เลยนะครับเปิดจำหน่ายแล้วนะครับสำหรับบอร์ด K นะครับก็ใช้สำหรับ Collection นะครับก็สามารถซื้อได้ในราคา เจ็ดหมื่น Forge Gem นะครับสามารถซื้อได้ หนึ่ง ครั้งต่อ ไอ ดี เท่านั้นนะจ๊ะนี่เลยนะครับ K Violet แล้วก็ K Sky นะครับแล้วก็มีการเปิดจำหน่ายนะครับ Page Change Kit มาแล้วนะครับหนึ่ง หนึ่งแสน Forge Gem นะครับนี่มีหลายอันเลยนะครับ ก็สามารถที่จะมาซื้อได้นะฮะ นี่โคตรเยอะนะครับอ่ะถัดมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูนี่เลยนะครับ อัปเกรดนะครับแพ็คต่างๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อนี้กันหน่อยนะครับกับไอเทมจำกัดเวลานะฮะแพ็กเกจ Premium Plus นะครับราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะซื้อได้หนึ่งครั้งต่อ ไอ ดี นะครับใครที่พรีเมียมหมดหรือไม่มีพรีเมียมแพ็คนี้น่าสนใจเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าแพ็ค สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ wallet point ได้แค่พรีเมียมไม่ได้ของแจกนะแต่ว่าวันนี้วันที่สี่นะครับมีของแจกแล้วนั่นเองนะครับเป็นพรีเมียมสามสิบวันทั้งระดับแพลตินัมแล้วก็ Silver Wing นะครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของนี่เลย Arcana of Chaos บวกสิบห้าทั้งหมดนะครับทั้ง Chaos แล้วก็ Guardian แล้วก็ ทั้ง Chaos แล้วก็ Guardian นะครับแล้วก็ในส่วนของ Effector ต่างๆนะครับบวกสิบสองเอาไปเลยนะครับสามวันเบิ่มๆนะครับและยังมีในส่วนของ Limited O ฟรีอีกสิบนะครับคูปองอีกห้าร้อยนะฮะแล้วก็ dungeon อีกอย่างละสิบอย่างละสิบห้า Fury Potion Level สาม ห้าเลเวลสาม ห้าสิบนะครับเอาเรื่องนะฮะอันนี้ก็ จัดอะต้องจัดอะเออถึงไม่มีพรีเมียมก็ต้องจัดนะเพราะว่า เราจะต้องใช้ในส่วนของพวกประดับนะฮะที่มันหมดเวลาไปก่อนหน้านี้แล้วนะก็มาใส่ทดแทนกันได้สามวันนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนแพ็คนะครับอย่าให้มีครั้งที่สองนะครับราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับได้รับ Force Gem ไปเลยนะครับ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน Force Gem นะครับแล้วก็ได้รับ Extreme Level แปด ด้วยนะครับแล้วก็ Soul Stone อีกนะครับแล้วก็ในส่วนของเจาะช่องสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะไปสุ่มกันได้ฟรีๆสิบอันนะครับ ถัดมานะครับนี่เลยนะครับแพ็ควัดคมทีเผอนะครับราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับได้รับ Force Gem สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับได้ อี เอ็กซ์ แปด เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็น อี เอ็กซ์ แปด เหมือนกันแต่ว่าเราจะต้องมาดูว่าตัวละครเรานะครับอยากจะอัปเกรดไปในแนวทางไหนนะครับอย่างเช่นในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับใครที่มีน้อยๆก็สามารถที่จะเติมแพ็คนี้ได้นะเพราะว่าเอามาทำการรี skill นะครับหรือว่ารีออฟสัตว์เลี้ยงนั่นแหละนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะอัปเกรด อี เอ็กซ์ นะอันนี้ก็แนะนำนะเพราะว่ามันแจกเยอะนะครับถัดมานะครับนี่เลยนะครับ Extreme Core Pro นะครับราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าซื้อได้สิบครั้งนะครับอ่ะเมื่อกี้ลืมบอกว่าอันนี้ก็ซื้อได้สิบครั้งเช่นกันนะฮะ ราคานะครับสามร้อยเก้าสิบเก้า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ wallet point ได้รับ Force Gem นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ก็ได้รับในส่วนของ Extreme ห้าสี่สามนะฮะก็เรียงขึ้นไปนะครับ ห้าสี่สามแล้วก็หกเจ็ดแปดนะครับประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็นี่เลยนะครับแพ็คนะครับ Flame Knight นะครับแพ็คในส่วนของ Flame Nest นะครับหรือว่า dungeon ต่างๆนะครับ Frozen Canyon ประมาณนี้ก็มีให้เลือกแล้วก็นี่เลยแพ็คที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับใครอยากจะได้ปีกแดงนะครับหรือว่าในส่วนของ Force Gem ไปด้วยนะครับและรวมไปถึงในส่วนของ costume ต่างๆและรวมไปถึงในส่วนของ Arcana of Chaos สิบห้า อีก Canary สิบสองนะครับ Talisman บวกแปดนะครับอันนี้ก็สามารถซื้อควบคู่ไปกับแพ็ค พรีเมียมได้ เพราะว่ามันจะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ สิบห้า บวก สิบห้า สามวันไปอีกนะ ก็สามารถที่จะใช้ได้ประมาณเดือนเกือบเกือบเดือนนะครับ ก็ถือว่าดีนะ เราสามารถซื้อได้ทั้งหมด สาม รอบด้วย อันนี้คือแบบเบิ่มๆเลยผมก็ต้องมาเหมาอ่ะนะครับแพ็กจิ๋วจี๊ดนะครับ อันนี้คุ้มมากนะฮะ ถัดมานะครับซูพลัสจับใจนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ สี่สิบเก้า บาทซื้อได้ ห้ารอบไปเลยนะฮะ ก็ใครที่อยากจะได้เป็นพวก ถั่วนะครับ ก็เอามาซื้อก็มาซื้อแพ็คนี้ได้ และยังได้ฟอร์เจม ห้าพัน ด้วยนะ เออ นะครับ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ถัดมานะครับแพ็คยูสรับซับนะครับ สี่พัน ฟอร์เจมนะครับ ฟรีๆ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ซื้อได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ ได้รับในส่วนของนี่เลยนะครับ Holy Potion นะครับ แล้วก็ Extreme Holy Water นะครับ คูปองพัน Limited Orb สาม แล้วก็จะเป็นในส่วนพวกชาวอออัปเกรดต่างๆ นั่นเองนะครับ แปดสิบ สิบ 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 นะครับ สาม วันประมาณนี้นะจ๊ะ ก็บอกได้เลยว่า ก็จะเป็นในส่วนของพวกประดับนะครับ ประดับยุ้ยนะครับ ก็ก็จะเป็นในส่วนของพวกประดับยุ้ยนะครับ สาม วันทั้งหมดนั่นเองนะครับ อัปเกรดสิบนะจ๊ะ คุ้มโคตรนะฮะ ก็อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะครับ โปรโมชั่นแม่งดีจริงนะครับ แล้วถัดมานะครับ In Game Event พลาดไปไม่ได้เลยนะฮะ กิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมล่าสุดวันที่ สี่ นะฮะ ก็ต้อนรับเดือนแห่งการฉลองอีเวนต์นะครับ Eye on Exchange นะครับ รอง ลองของระดับตำนานนะครับ อ่ะ มาดูอย่างแรกเลยนะครับ รายการที่สามารถแลกเปลี่ยนได้กับยุ้ยนะครับ ก็นี่เลยนะครับ สามารถแลกเปลี่ยนเซตในส่วนของ Demoknight ต่างๆ ได้นะครับ สาม วัน สอง ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ ก็ตามนี้เลย แต่ผมไม่รู้นะว่ามันมี ดี วาย แล้วก็ อี เอ็กซ์ หรือเปล่านะครับ สามารถแลกได้นะฮะ นี่ตามนี้เลยนะครับ โดยให้ผู้เล่นนะครับ เอาหินอัปเกรดไฮเอ็ดหินขาวไปแลกตามจำนวนที่กำหนดแค่นั้นแหละนะครับ ในเมืองบอดี้ไอจบเลยนะครับ ก็เอาตัวดงตัวเด็กใครที่แบบมีดงมีดันเยอะๆก็แลกแม่งไปเลยนะครับ แล้วก็รอลงดูว่าคุ้มเปล่านะครับ แล้วก็เนี่ยตามนี้นะครับ มีของให้ใช้กันฟรีๆไปเลย เอาหินมาแลกคุ้มไหมหรือไม่คุ้มก็ลองตัดสินใจเอาเองนะครับ ประมาณนี้สำหรับในส่วนของเซต Demoknight นะครับ และรวมไปถึงในส่วนของ weapon ด้วยนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ Dungeon Level นะครับขุมทรัพย์ Dungeon ก็เป็นกิจกรรมให้เราลงดันเหมือนเดิมนะครับ ก็มีระดับ สาม tier ด้วยกันนะครับ Silver Gold แล้วก็ Limited แล้วก็ Ultimate นะครับ ก็สามารถที่จะดูชื่อตามนี้ได้เลย แล้วก็เล่นกิจกรรมไปเพื่อสะสมของนะครับ แล้วก็นี่เลยนะ Mirage Island นะครับ Awake เนี่ยนะครับ ไอเทมจะตก สาม ชิ้นเท่านั้นจะไม่ได้รับทุกคนนะ ตามนี้นะครับสำหรับในส่วนของ dungeon ขวดม่วงที่เข้ามานะครับ และก็นี่เลยนะครับ รางวัล dungeon แล้วก็นี่แล้วก็นี่เลยนะครับดันแล้วก็ในและในส่วนของรางวัล dungeon นะ ตามนี้เลยระดับ Silver Tier นะครับ ก็มีพวกระดับ High นะครับ พวกใบออฟต่างๆ ระดับ High เนี่ย ถัดมานะครับระดับ Gold นะฮะก็จะมีระดับ Highest เช่นกันนะครับ Sword Amp Magi Amp Max Rate นะครับในส่วนของหัวข้อ Armor แล้วก็ Weapon นะฮะอันนี้คือแบบใครได้มาก็คือรวยนะฮะถัดมานะครับสุดท้าย Ultimate นะครับอันนี้ก็คือได้ระดับ Ultimate ไปเลยนะ ใครที่แบบ จะเจาะจะเจออะไรหรือจะยังไงก็เนี่ยนะครับมาแล้วกิจกรรม แต่ว่าจะได้หรือเปล่าอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ามันเป็นการสุ่มนะจ๊ะ แล้วก็ถัดมานะครับรางวัล Dungeon Ultimate Tier สำหรับในส่วนของ Mirage Island Awake นะครับเราจะได้ Buy Option Scroll Random Box นะครับตรงนี้ในระยะเวลาอีเวนต์นะแล้วก็นี่เลยนะครับได้พวก Armor Option ต่างๆ ระดับ Ultimate ด้วยนะฮะ นี่เลย และถัดมานะครับในส่วนของ Buy Option Scroll Random Box เนี่ยมันจะสามารถแลกเปลี่ยนได้ที่ยุยนะครับอัปเกรด Core ห้า อัปเกรดอัปเกรด High ห้าอัปเกรด อัปเกรด Core High แล้วก็อัปเกรด Core High เอ็ดแล้วก็ชาออสนะครับแรก ห้าทั้งหมดนะครับจำนวน สิบ ครั้งต่อวันนะครับและรายละเอียด รายละเอียดในกล่องสุ่มนะครับนี่ตามนี้เลย Box Option Scroll เอช พี Crit Rate Crit Dam Skill Amp ต่างๆ ตามนี้นะฮะก็สามารถแลกเปลี่ยนได้ใครที่จะทำมอทรงมอไซค์วันนี้แหละนะครับอัปเดตเข้ามาแล้วจัดไป แล้วก็นี่เลยพลาดไปไม่ได้นะครับ Guild Mission Festival มาแล้วนะจ๊ะใครที่มีกงมีกิลก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับตามนี้ลองมาอ่านรายละเอียดกันดูนะฮะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่เลยภาพตัวอย่างของรางวัลประเภท Guild Level นะครับ Special คูปอง ในส่วนของ Fury นะครับแล้วก็จะมี rank ต่างๆด้วยนะตามนี้เลยนะครับ rank หก rank เจ็ดจนไปถึง rank สิบห้านะครับแล้วก็จะมีส่วนของ Guild Ranking อีกนะครับ reward นะครับมีเยอะมากนะฮะก็ลองมาทำดูนะฮะใครที่มีกงมีกิลก็ต้อง active กันนะฮะประมาณนี้ นั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมนะครับถัดมานะครับ Random Box กล่องสุ่มพิชิตของ rare นะครับโอ้โหกิจกรรมโคตรเยอะนะฮะนี่เลยนะครับรางวัลกิจกรรมของตามนี้นะครับชาออเซปติการต่างๆนะครับ Legend นะครับ คิว ดับเบิลยู เจ็ด ระดับ Legend นะครับของ Off Armor Score Option Ultimate Magi Amp Sword Amp นะครับ Max Rate นะครับตามนี้เลย แลกเปลี่ยนได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่ามีบางอันที่ผูกมัดนะ ก็ลองมาดูนะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับในส่วนของ เกม Cabal ที่อัปเดตมาล่าสุดนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างอาจจะยาวอาจจะสั้นไปหน่อยหรือยังไงก็ขออภัยนะครับวันนี้มาสรุปให้ดูแล้วนั่นเองนะครับอาจจะอ่านบ้างอะไรบ้างก็ประมาณนั้นนะฮะสรุปง่ายๆคือกิจกรรมทั้งหมดก็จะมีดันใหม่ขวดขาว Awake นะครับหรือว่าขวดเขียว หรือขวดขาว Awake นะครับหินแรก demo สามวันนะครับแล้วก็กิจลงดันแลกของนะครับแล้วก็จะเป็น mission guild ประมาณนี้นะครับก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยละกันนะครับและไปเจอกันในเกม Cabal Infinite Combo วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า สำหรับใครนะครับที่อยากจะทำการฟาร์มเกมโยกังหรือว่าเกม Cabal และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทนะครับ วันนี้ผมมีข้อเสนอมาสำหรับในส่วนของ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และสะดวกมากขึ้นนะครับ ยู จี Phone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับและสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto farm เกมได้ทั้งวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอน อันนี้ผมการันตีนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าจะทำการปิดระบบ ยู จี Phone ไปแล้ว หรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับ หรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับ และที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็บอกเลยว่า ยู จี Phone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ ยู จี Phone เพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจใช้บริการ ยู จี Phone นะครับ สามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย เอ บี ซี ดี ห้าห้า นะครับเพื่อได้รับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันเลยนะครับ ใครอยากจะทำการปล่อยบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ ยู จี Phone นั่นเองนะครับ